ใช่ไอ้ของอะไรลูก
อ๋อกาแฟจะเป็นกาแฟอ่า blend ชะ blend จากทางร้านนะครับ เป็นโรบัสต้าอาราบิก้า blend รวมกันเป็นเป็นสองสายพันธุ์รวมกัน
รวมกัน
จะเป็นสามระดับรวมกันอยู่ในผงเดียวอยู่ในถุงเดียวกันนะครับ
อ่า
จะเป็นเข้มกลางอ่อน
เอ้าเขาคั่วยังไงได้สามอย่าง
ก็จะแยกคั่วแยกอะครับ แล้วก็มารวมกันอีกครั้งใช่ครับ
มาผสมกันเออแล้วก็โรบัสต้าอะไรรวมกันเลยเนี่ยอะไร
ใช่โรบัสต้ากับอาราบิก้าก็รวมกันเหมือนกัน
เนี่ย โอ้ เออเป็นอะไรที่แปลกกันเนาะ
ใช่ จะ
แล้วก็มีสามสามรสชาติอืม
ก็รสชาติมันจะออกไปทางค่อนเข้มครับว่ามันเป็น ว่ามันจะมีสามขั้วก็จริง แต่มันจะไปทางค่อนเข้มมากกว่าครับใช่เพราะเป็นเข้มกลางอ่อน
อืม
จะไปทางค่อนเข้ม
อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ อืม
กลิ่นก็หอมดีครับ
กินกินออกหึงเลยครับเนี่ย
<laughs>
เล็กน้อยสั่งตัวครับนี่วัยรุ่นสั่งตัว นายชื่ออะไรลูก
ชื่อนาครับผม
ชื่อนะ คนกันไหน
คนโคราชแท้ๆเลยครับ
คนบ้านก่อไหนไปก่อคนบ้านก่ออันนี้อยู่ใต้สะพานลอยนะครับ
ใช่
ใต้สะพานลอยมาหาอุดหนุน หลังจากนี้ก็อันนี้เขาเรียกโมกะพอต
โมกาพอร์ต
เป็นพอตรวดเป็นหม้อต้ม
หม้อหม้อต้ม
น้อยๆเนาะ นี่ก็ ต้องใส่น้ำไหมลูก
ใส่ครับใส่ไปแล้ว <laughs> ใช่ครับ
ใส่ไปในนี่เลย ใส่หลายไหมนิดนึง
ก็มันจะ ก็จะเป็นขีดมีตามขีดของมัน
อ๋อเราต้องตามสเต็ป
<laughs> ใช่ครับ
มัน มัน จะถามว่ายังไงรสชาติก็ไอที่เขามาบดบดบดเป็นแบบ ที่เขามีเครื่องใหญ่ๆเนาะ
เป็น
กูก็ไม่ค่อยรู้จัก
เป็นเป็นเครื่องสกัด มันจะมีการสกัดหลายรูปแบบ เป็นสกัดแบบ drip เอา drip เอาคือแบบที่เห็นไว้ที่เทเหมือนเทน้ำร้อนผ่านๆเอาอะอันนั้นก็จะเรียกแบบเป็นการ
อ่า
drip กาแฟ
อืม
อันนั้นจะกินง่าย รสชาติจะกินง่ายครับ
อืม
แต่เป็นแนวกาแฟดำแบบที่แบบกินง่าย แต่เป็นการสกัดแบบ Moka Pot แบบเนี้ยรสชาติมันจะออกเข้มแล้วมันจะมีความเป็น Moka Pot นะครับใช่ความเป็น Moka Pot คือกลิ่นติดไหม้แต่ไม่ใช่ว่าไหม้แบบกินไม่ได้นะ
อืม อืม
มีความเป็น
นี่
เอกลักษณ์ของมันครับ
อันนี้ข้างล่างก็เป็นแก๊สเนาะ
แต่ถ้าใช่แต่ถ้าเป็นเครื่องสกัดเป็นเครื่อง machine ที่เหมือนคาเฟ่อะครับรสชาติจะกินง่ายแต่รสชาติจะนุ่มจะไม่มีกลิ่นไหม้รสชาติมันจะนิ่งครับ
เออเออ อ๋อแต่อันนี้มีกลิ่นใหม่
ใช่มันจะมีกลิ่นไหม้แต่ไม่ใช่ว่ากลิ่นไหม้ที่กินไม่ได้นะมันจะเป็นอ่าเอกลักษณ์ของ
อ๋อ
Moka Pot อยู่แล้ว
อืมโอเค
อยู่ที่ว่าเราจะสกัดได้ไม่หนักแค่ไหน <laughs> ถ้าสกัดไม่หนักก็กินไม่ได้
อ่า ไปไปเรียนไปเรียนลูกกันมากันไหนลูก
อ๋อผมทำงานอยู่ร้านกาแฟอยู่แล้วครับก็เลยอยากออกมาเปิดเอง
ก็เลย นี
ใช่
่
ก็ก็อยู่แบรนด์นี้นะครับผมก็แค่แยกตัวออกมาเฉยๆใช่แบรนด์นี้แบรนด์ชาร์จพลังนี่เลยครับ
โฆษณาอะไรไหมแบรนด์ไหน ชื่อชะชื่ออะไรนะ
ร้านชาร์จพลังเนี่ยชื่อ
ไหนชื่อชื่อ
ป้ายหน้าร้านนะ
ชาร์จพลัง
ใช่
อยู่ในโคราชนี่ลูก
ใช่ครับ
อยู่ในโคราช
ใช่
ไม่เคยได้ยิน
ก็ ผ่านไปแถวเซ็นทรัลก็จะเจอเหมือนกันออกบูธอยู่ที่ชั้น ชั้นชั้นหนึ่ง
เราเนี่ยหรือว่าร้าน
จะเป็นของทางร้านเขาใช่
อ่าแต่อันนี้เราก็ไปซื้อมาต่อเรามาเปิดเอง
ก็ไม่เชิงครับผมขอพี่ครับว่าผมทำงานอยู่ในเครือเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมบอกอยากเปิดเองไง <laughs>
นี่โอเคครับ มันใช้เวลานานไหมกว่าจะ
ก็ไม่เกิน Moka Pot สกัดไม่เกินสี่นาที
ไม่เกินสี่นาทีได้กิน
ไม่ยังไม่พอสี่นาทีเลยก็
อ่า
ถ้าเป็นการสกัด Moka Pot จะไม่เกินสี่นาทีครับ
เออตอนนี้ก็ มาดู เอ่อขายอะไรบ้างนะลองเล่าให้ฟังดูเผื่อ
อาจจะเป็นชาก็เมนูพื้นๆครับปกติ
อันนี้อันนี้เนาะเมนู มอคค่าโกโก้ชาเขียวชาไทยลาเต้ลา เต้เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แก้วละสี่สิบทุกรายการเนี่ย
แก้ว พอดีผมเปลี่ยนราคาใหม่เลยพอดียังไม่ได้อาติดราคาใหม่พอดีจะเหลือลดแก้วละสามสิบห้าบาทแต่เป็นพวก
เหลือสามสิบห้า
ใช่ถ้าเป็น black coffee จะแก้วละสามสิบบาท
ฮะ อ่ะราคาสามสิบ สามสิบห้าโดยทั่วไป
ใช่ถ้าเป็นพวกกาแฟนมพวกชาเขียวนมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแก้วละสามสิบห้าแต่ถ้าเป็นพวก
เอ่อ อืม
black coffee ไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลยอะจะแค่สามสิบบาท
แล้วทำไมต้องวางแบบ ใส่น้ำแข็ง
คือน็อกเย็นครับผมให้รสชาติมันยังคงอยู่แล้วแบบ
อ่า
ไม่มันมันจะแบบถ้าสมมุติเราใส่ไปแบบร้อนๆน้ำแข็งมันก็ละลายไวรสชาติมันก็จะ เบาลง
อ่า
อยากให้รสชาติมันยังคงอยู่แบบเป็นหนักกาแฟอยู่ว่า
อ๋อเหรอ
ถ้าสมมุติว่าเราใส่แบบร้อนๆมันจะน้ำแข็งมันก็ละลายไวกับ น้ำใช่ไหมล่ะครับ
อืม
ก็เราส่วนใหญ่กาแฟดำน่ะมันจะผสมน้ำอยู่แล้วถ้าเราใส่แบบร้อนๆไปมันก็ละลายกับน้ำแข็ง
อืม
อยากให้รสชาติมันยังคงอยู่ได้นานแล้วก็
อันอันนี้เขา เขาเขาบอกต่อกันมาไหมหรือหรือมันมันเป็นจริง
ก็เป็น step ร้านอยู่แล้วแต่บางคนเขามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆมันก็มีหลายหลากหลายวิธีถ้าเราจะทำเมกาโน่อะไรเช่นสสสไตล์ร้านผมก็จะเป็นการน็อก
อ๋อ อ่า น็อก
น็อกน็อกน้ำแข็งแต่บางร้านจะใช้เป็นน้ำเย็นผสมเลยไม่จำเป็นต้องน็อกเพราะว่ามันก็จะเย็นอยู่แล้วน้ำน้ำก็จะเย็นอยู่แล้วใช่
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันอืม
ก็แล้วแต่ step แล้วแต่ความไวครับถ้าใช้ใช้น้ำเย็นเลยมันก็
อืม
จะได้ความไวไม่ต้องมารอน็อกเสียเวลาอย่างนี้ก็เทได้เลยครับ
อืม โอเค
ผมก็ทำแบบนี้ชินแล้วก็เลยเป็น step ของร้าน
อืม โอเค เปิดมาสองเดือนแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ไหนเมษา
ตั้งแต่เมษาครับ
เป็นไงลูกค้า
ก็
เขามารู้จัก
เรื่อยๆครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็ลำบากนิดนึงก็
เนาะ
ฝนตกก็ต้องเก็บอ่าร้านริมทาง
วิ่ง วิ่งเข้าวิ่งออกเนาะ <laughs> อันยายหรือแม่มาขายด้วย
<laughs> อ่ายายครับยาย
ยาย
ดริปแบบนี้เลยก็กลายเป็นอเมริกาโน่แล้ว
ยังของครูใส่แก้วนะ นาย แก้วออกมานะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอโทษเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมเทกลับให้
<laughs>
ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ผมลืมผมลืมขอโทษครับ ชินมันชินไง
เท่าไหร่นะสามสิบ
สามสิบบาทครับ
สามสิบสามสิบห้าสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดจะเป็นกาแฟส้มครับแก้วละห้าสิบบาท
เนี่ย
ใช่
อันนี้อายเนี่ย
ใบโรสแมรี่ครับผมแต่งกลิ่นแต่งให้มันหอมสดชื่น
เขาเรากินได้ไหม
กินไม่ได้มันจะเป็นเหมือนพืชสมุนสมุนไพรอย่างหนึ่งถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบคือก็เหมือนแบบต้นหอมผักชีบ้านเราแต่อันนี้มันจะเป็นขอ่งนอกครับใช่
เนี่ย นี
เอาไว้ตกแต่ง ด้วย
โอเคครับครับลูกร้านใส่กอครับ เอานายฝากร้านหน่อยลูก
ได้แล้วครับผมร้านก็จะอยู่อ่าบ้านใหม่กอนะครับข้างเทศบาลติด
นี่ตรงข้ามเทศบาล
เทศบาลอยู่ใต้สะพานเลยเป็นหลักแลนด์มาร์คคือสะพานลอยบ้านใหม่กอ
นี่ แลนด์มาร์คสะพานลอยครับ
ฝั่งทางเทศบาลครับผมชื่อร้านชาร์จพลังนะครับ
ได้ ชื่ออะไรชัดพลัง
ใช่ครับชาร์จพลัง
ชื่อหนุ่มอะไรหนุ่มนะ
ชื่อหนุ่มนะ <laughs> ครับ
หนุ่มนะ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณ